สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนได้นะคะ
วันนี้ร้านเงียบจังเลยนะครับ
อ๋อ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่นี่เป็นพนักงานออฟฟิศอะค่ะ เขาก็จะมาประมาณเที่ยงๆบ่ายๆกัน
แสดงว่าช่วงเช้าจะไม่ค่อยมีลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เชิญนั่งได้ตามสบายเลยนะคะ พึ่งเดี๋ยวเอาเมนูให้ลูกค้าด้วยนะ
เมนูค่ะ ลูกค้ารับอะไรดีคะ
งั้นขอเป็นสเต็กหมูแล้วก็เฟรนช์ฟราย ใส่ชีสเยอะๆนะครับ
ได้ค่ะ อุ้ย คุณลูกค้าทำอะไรอะคะ
อ๋อ ผมจะสั่งน้ำเปล่าเพิ่มอะครับ
ได้ค่ะ คุณปีใหม่คะ ลูกค้าคนเมื่อกี้ค่ะ เขาเหมือนจะแอบดูใต้กระโปรงด้วยอะค่ะ
หยุดพูดจาไร้สาระแล้วก็ไปทำงานต่อได้ละพึ่ง อย่าให้พี่เห็นนะว่าทำหน้าไม่ดีใส่ลูกค้า ลูกค้าคือพระเจ้า เขาเอาเงินมาให้พี่ แล้วพี่ก็เอาเงินมาจ้างพึ่งต่อ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ แก ลูกค้าคนนั้นมาอีกแล้วอะ คนที่ฉันเล่าให้ฟังว่าเหมือนจิตอะ
ก็ถ้าแกไม่สบายใจเดี๋ยวฉันรับออเดอร์ให้เอง
ขอบใจนะแก
ลูกค้ารับอะไรดีคะ
พึ่งเอาไปเสิร์ฟโต๊ะห้าหน่อย
เออ คือ
เร็วๆสิลูกค้ารอ
ได้แล้วค่ะ
น้องครับ ขอน้ำเปล่าที่นึงครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ย ไอ้โรค
อะไรน้องมากล่าวหากันแบบนี้ได้ไงเจ้าของร้านอยู่ไหนผมอยากคุยกับเจ้าของร้าน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะพึ่ง
ก็พนักงานของคุณอ่ะอยู่ๆก็มากล่าวหาผมคุณอบรมพนักงานยังไงอ่ะ
จริงหรือเปล่าพึ่ง
จริงค่ะก็คนนี้เขามาลงพึ่ง
ผมเนี่ยนะจะคุณไหนล่ะหลักฐานไหนล่ะพยาน ถ้าผมทำจริงก็ต้องมีคนเห็นสิมีพนักงานแย่แบบเนี้ยผมต้องรีวิวร้านคุณซะหน่อยแล้ว
ใจเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวฉันจัดการให้ พึ่งขอโทษลูกค้าซะ
แต่ว่าพึ่งไม่ผิดนะคะเขาตั้งหากอ่ะ
พี่บอกให้ขอโทษก็ต้องขอโทษ หรือจะให้พี่ไล่พึ่งออก
พอใจแล้วใช่ไหมคะ
จะไปไหนอะพึ่งไปรับออเดอร์ลูกค้าสิ
พึ่งไม่อยากรับลูกค้าคนนี้ค่ะให้ปิมไปรับแทนได้ไหมคะ
พึ่งอย่าเรื่องมากได้ปะ บอกให้ไปรับก็ไปรับสิ
แต่ว่าลูกค้าคนนั้นเขาลวดพึ่งนะคะ
พี่ว่าเราเคลียร์จบกันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแล้วยังมาพูดจาเหลวไหลอีกแล้วก็ไม่ยอมทำงานสักที
คุณปีใหม่ไม่เชื่อพึ่งหรอคะ
จะให้ฉันเชื่อได้ยังไงก็เธอไม่มีหลักฐานว่าลูกค้าเขามาลวนจริง
งั้นก็ได้ค่ะคุณปีใหม่จับตาดูให้ดีนะคะว่าลูกค้าโลกคนนั้นเขาจะทำอะไรบ้าง
วันนี้เอาเมนูมาให้เองเลยเหรอจ๊ะคนสวย
ลูกค้ารับอะไรดีคะ
แหมทำไมต้องรีบด้วยล่ะพี่ยังมองไม่เต็มตาเลย
งั้นถ้าลูกค้ายังไม่รับอะไรขอตัวก่อนนะคะ เฮ้ยทำอะไรอะไอ้โลก
คุณทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
อะไรของคุณผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ฉันเห็นว่าคุณมาลามพนักงานของฉัน
คราวนี้แหละฉันจะจับแกส่งตำรวจเพราะว่าฉันมีพยานหลักฐาน ดีนะคะที่ตอนนี้ร้านเรามีกล้องวงจรปิดแล้ว
เออ อย่าแจ้งความนะ
ถ้าฉันปล่อยไปเดี๋ยวคุณก็ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
งั้นเอางี้น้องอยากได้เท่าไหร่ว่ามาเดี๋ยวพี่เซ็นเช็คให้เลย
คุณหมายความว่ายังไง
100,000พอจะปิดหูปิดตาพวกคุณได้ไหม
นี่คุณ
200,000
คุณนี่มันชั่วทั้งข้างในข้างนอกจริงๆเลยนะคิดว่าเงินของคุณจะซื้อพวกเราได้เหรอ
หยุดพูดได้แล้วพึ่ง เขาเป็นลูกค้าร้านเรานะ
คุณปีใหม่
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่พนักงานของฉันเสียมารยาทใส่คุณ เดี๋ยวฉันจะลบวิดีโอในกล้องให้
ทีนี้คุณเห็นแล้วหรือยังว่าเงินมันซื้ออะไรได้บ้าง
คุณปีใหม่
เพิ่ง เรื่องบางเรื่องอ่ะก็ปล่อยผ่านบ้างก็ได้ เอางี้ สิ้นเดือนเดี๋ยวพี่เพิ่มเงินให้
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงอะถ้าคนที่โดนเป็นคนในครอบครัวของคุณคุณจะรู้สึกยังไงคุณจะยอมแบบนี้ไหม
งั้นพี่ให้พึ่งเลือกเลยนะ ระหว่างได้เงินเพิ่มกับลาออก
คุณปีใหม่
ฉันขอโทษนะที่ช่วยอะไรแกไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าใจ
แกโอเคไหม
ฉันโคตรเสียใจเลยอะแก ที่คุณปีใหม่เขาไม่ช่วยฉันเลย
เงินนี้เปลี่ยนนิสัยคนได้จริงๆเลยเนาะไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมีหัวหน้าแบบเนี้ย
ฉันควรทำไงดีอะแก ฉันควรยอมให้ไอ้โรคนั่นลวนฉันทุกวันเลยเหรอ
อย่าไปยอมนะพึ่งถ้าคุณปีใหม่ไม่ช่วยอ่ะเดี๋ยวฉันช่วยแกเอง
แล้วแกจะช่วยฉันยังไงอะ
ก็ช่วยจับคนผิดให้มันดิ้นไม่หลุดไง
สวัสดีค่ะ วันนี้ทานอะไรดีคะ
พี่เอาแบบเดิม แต่ให้น้องคนนั้นมาเสิร์ฟนะ
เออคือว่า
10,000ให้น้องเขามาเสิร์ฟอาหารให้พี่ได้ไหม
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดการให้นะคะ พึ่ง เดี๋ยวพออาหารเสร็จแล้วเอาอาหารมาเสิร์ฟให้ลูกค้าเขาด้วยนะ
คุณปีใหม่ก็รู้ว่าเขาทำไม่ดีกับพึ่งอ่ะยังจะให้พึ่งไปเสิร์ฟให้อีกเหรอคะ
เอาน่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละ เขาคงไม่กล้าทำแล้ว อีกอย่างนะ เราก็เป็นพนักงาน ก็ต้องตามใจลูกค้าสิ
แต่ว่า
พี่ไม่ได้ขอร้องนะ พี่สั่งในฐานะเจ้าของร้าน เข้าใจตรงกันเนาะ
ได้แล้วค่ะ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
อะไรของแกวะ กล้าดียังไงมาทำกับฉันแบบเนี้ย
แกนั่นแหละกล้าดียังไงมาทำกับฉันแบบนี้ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณยังจะกล้าถามอีกเหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้ามันห่วงเนื้อห่วงตัว200,000นะพอไหม
ไอ้เลว
พึ่งหยุด
คุณปีใหม่ไม่ต้องมาห้ามเลยนะยังไงวันนี้ฉันก็จะไม่ยอม
ลูกค้าให้ตั้ง200,000ไม่อยากได้เหรอ
ไม่อยากได้ค่ะถ้าพี่อยากได้พี่ก็ให้มันรวยดิ แล้วแกรวยมาจากไหนต่อให้รวยแล้วนิสัยแบบเนี้ยฉันก็ไม่สนใจหรอก
นี่กล้าด่าฉันเหรอ พี่ให้500,000ไล่นางนี่ออก จะเอาไหมเงินอ่ะ500,000อ่ะ
พี่ขอโทษนะพึ่ง พี่ไล่พึ่งออก
เป็นไงล่ะอยากปากดีกับฉันดีนะ
เออ ออกก็ออกงั้นก่อนออกอ่ะขอด่าหน่อยเถอะ พี่นี่เป็นคนหน้าเลือดที่สุดเลยนะคอยดูเหอะผลกรรมจะตามสนอง
มันจะมากเกินไปแล้วนะพึ่ง
ส่วนแกโลก เตรียมตัวไปกินข้าวในคุกได้เลย
คนอย่างแกจะทำอะไรฉันได้
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ คนหนึ่งโลกใช้เงินปิดปาก ส่วนอีกคนนึงก็เห็นแก่เงินจนหน้ามืดตามัว
นี่แกแอบถ่ายฉันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
นี่ไม่ใช่แค่ถ่ายนะไลฟ์สดอยู่เลยทักทายกล้องสิ
คงไม่มีเวลาหรอกมั้ง เพราะอีกเดี๋ยวตำรวจก็มาแล้ว
ปิมหยุดไลฟ์เดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่น่ะเหรอหน้าเจ้าของร้านในไลฟ์สดอุ้ยหน้าเลือดเห็นแก่เงินไร้มนุษยธรรมเป็นผู้หญิงด้วยกันแท้ๆ ฉันจะไม่มากินร้านนี้อีกขอให้ร้านเจ๊งไวๆขอถ่ายหน้าไปประจานหน่อยเถอะ
ปิมไปกันเถอะ
เจ๊งตามคาด ถ้าร้านได้อยู่ต่อนะ ก็คงแปลกแล้วแหละ แต่ละวันที่ลูกค้าเข้า ไม่ได้มากินข้าวนะ มาด่าตามไลฟ์
ช่วยไม่ได้ทำตัวเองทั้งนั้นน่ะ เห็นเงินดีกว่าความปลอดภัยของลูกน้อง
ทีนี้เขาก็คงรู้แล้วมั้ง ว่ามีเงินก็ไม่ได้ช่วยอะไร ถ้าไม่มีที่ยืน